และในที่สุดวันที่สำคัญที่สุดที่ฉันตั้งตารอคอยมาตลอดระยะเวลา1ปี มันก็มาถึงแล้ว ซึ่งวันนั้นก็คือ วันเกิดฉันเอง ก็คือวันที่ 7 กรกฎาคมของทุกปีนั่นแหละทุกคน นอกจากจะเป็นวันที่ร้านต่างๆจัดโปรโมชั่นแล้ว ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือวันเกิดฉัน ก็ไม่ได้สำคัญกับใครหรอกมันสำคัญสำหรับตัวฉัน ก็สืบเนื่องมาจากทุกเทศกาลที่ผ่านมาอย่างที่ทุกคนรู้เห็นกันเป็นอย่างดี เจก็ได้มีการทำชุดแล้วก็ถ่ายแบบตามเทศกาลต่างๆนะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรในช่วงต้นปีอะนะ แล้วในวันนี้มันเป็นวันเกิดฉัน ฉันจะไม่ทำเลยมันได้หรอ เราก็เลยจะมาทำการถ่ายแบบด้วยกัน2ลุค ลุคแรกก็จะเป็นลุคผู้ชาย อีกอันหนึงก็จะเป็นชุดผู้หญิงที่บอกไปเมื่อสักครู่เลยนะครับผมว่าลุคแรกเราก็จะมาแต่งในลุคของผู้ชายเนาะ
ตอนแรกที่วางแผนไว้อะจะไม่ได้ถ่ายรูปเป็นรูปผู้ชายหรอกนะจะเอาเป็นแบบรูปผู้หญิงทั้งสองเลยแต่ครั้งที่แล้วที่เจฝึกแต่งหน้าผู้ชายอะรู้สึกชอบฉันก็เลยแต่งเป็นผู้ชายดีกว่า
ปีนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มที่จะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะทุกคน
บางคนอาจจะมองว่าอุ๊ยแค่19ปีแล้วแบบแก่เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ด้วยตัวเลขด้วยอายุนะทุกคน ด้วยเบ้าหน้าของฉันนะ มันเกินคนอายุ19ไหม เธอว่าไหม แต่ฉันรู้สึกว่าฉันแก่อะ จริงๆไม่ได้บูลลี่ตัวเองอะไรหรอกนะแต่เท่าที่ดูมัน เออว่ะมันอย่างนั้นแหละ นี่ทุกคนลงตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้เลยนะว่ามันเบามากสำหรับฉัน เพราะเวลาฉันแต่งหน้าปกติฉันก็ค่อนข้างที่จะลงแน่นหนาเลยทีเดียว และการลงแป้งในครั้งนี้เราก็ลงแค่เบอร์เดียวก็คือเบอร์2นะทุกคนลงไปทั่วทั้งหน้าเลย ไม่ใช่อะไรหรอกเบอร์3ที่เราเอามาทำ contour หมดแล้ว แต่เอาดีๆนะหล่อน แต่งหน้าผู้ชายแต่หล่อนดูคิ้วฉันสิ ยิ่งกว่าเด้อดูดิ กันแล้วแบบคมแหลมฉ่ำ
Tell me how you really feel, 'cause I don't mind. No, I
ก็จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะทุกคน เพราะผู้ชายมันต้องแต่งแบบอ่อนๆนะหล่อนมันจะแรงเหมือนชะนีไม่ได้ ต่อไปก็จะเป็นการทาลิปแล้วจริงๆเท่านี้แหละ
ด้วยความที่เราอยากได้ลิปสีชมพูแต่เราไม่มีเราก็เลยเอาลิปสีแดงเข้มกับสีส้มมาผสมกันนะทุกคน
แล้วเราก็จะแบบทาไปแค่ด้านในแล้วเบลนๆออกมา ลงเยอะปุ๊บดูโป๊ะนะจ๊ะฉันจะบอก นี่ทุกคนได้เท่านี้แล้ว เติมมากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะดูโป๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำผมกันต่อเลยนะครับผม
ตั้งแต่อยู่ในวงการความสวยความงามมาไม่เคยผมตรงเลยนะ แต่ตั้งแต่ ไม่ค่อยได้หนีไม่ค่อยได้อะไรนะแต่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมฉันไม่ตรงหยิกมากเลยหยิกก็ไม่ตรงจริง
ถ้าไม่ใช่การถ่ายแบบหรือโอกาสอะไรสำคัญสำคัญแบบเนี้ย ฉันจะไม่หนีบผมเลยนะ เพราะฉันรู้สึกว่ามันทำให้ผมเสีย ดู เวลาดีบมันก็เป็นอย่างนี้ ต่อมาเราก็จะใส่เจลนะจ๊ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้องสเปรย์ ลุคที่1เราก็ complete แล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาต่อกันด้วยลุคที่2เนาะ ก็เป็นลุคแบบเทพเจ้าแบบราชินีอะไรแบบนี้
Had a feeling we had something.
ตั้งแต่เกิดมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่ฉันแบบมาทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะ18 ปีที่ผ่านมาที่ฉันเกิดมา ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะทำแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าทำแล้วจะได้อะไร ซึ่งปีนี้ก็เช่นกันก็ไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไร
แต่ทุกเทศกาลที่ผ่านมาในช่วงต้นปีมันก็ได้ทำให้เราพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเนาะวันเกิดทั้งทีเราก็ควรที่จะจัดสักนิดนึง
Could've seen it in your eyes. Took a second, but I'm right here, waiting for you with open arms. How about you coming closer? We can do my place. Maybe we can try meeting
ชุดนี้เป็นสีชมพูตาเราก็จะเป็นสีชมพู แต่หล่อนเชื่อไหมตั้งแต่ฉันทำชุดมา 5 ปีจะเข้าปีที่ 6 เนี่ย ฉันไม่เคยทำชุดสีชมพูเลยนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันทำชุดสีชมพู ทั้งที่สีชมพูเป็นสีที่ฉันชอบที่สุดอะฉันก็งงว่าทำไมฉันไม่เคยทำชุดสีชมพูเลยวะ
Up by 7, you'll be staying over, so it's guaranteed. I'll be
มึงลงสีม่วงไปลงสีม่วงมาจนตาจะกลายเป็นสีม่วงแล้วว่ามันจะหลุดจากสีชมพูแล้วทำไมเนี่ยเครียด
forever thinking more about you and me.
ขนตาในวันนี้เราก็จะใช้เบอร์นี้เลยทุกคนเบอร์ใหญ่ๆเลย
I don't wanna let you go. I don't wanna let you go. Nah. Tell me what you want to know. Run your fingers down me slow, 'cause you're in my head.
ตอนนี้หน้าของเราก็เกือบเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวต่อมาเราก็จะเอาเพชรที่ทำชุดพวกนี้มาตกแต่งเพิ่ม เพชรอันนี้เหลือชิ้นเดียวอันสุดท้ายเลยทุกคน
You are, you are.
เราก็จะได้แบบอย่างจะนี้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเพชรเม็ดเล็กๆอันจะนี่มาติดเพิ่มนะก็จะติดแบบสองฝั่งเลย ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมทุกคน ถ้าติดพลาดก็คือพลาดเลยนะ เพราะฉันก็ไม่ได้ซ้อมมาแล้วก็ไม่ได้คิดแบบมาว่าจะติดแบบไหน เพิ่งคิดเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยอะ
You are, 'cause you're in my head. 'Cause you're in my what you think? What you think? 'Cause you're in my what you think?
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับการถ่ายลุคโปรไฟล์ที่เจมอบเป็นของขวัญให้ตัวเองในวันเกิดปีนี้ เจรู้สึกว่าเจชื่นชอบทั้งสองลุคเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นลุคผู้ชายหรือลุคของผู้หญิงเนาะ รู้สึกว่าปลื้มปริ่มที่ตัวเองทำได้ขนาดนี้ เพราะตลอดระยะเวลา 18 ปีที่เจเกิดมาเจก็ไม่เคยทำอ่ะ ปีนี้ย่างเข้า 19 ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอันใดขึ้นทำไมถึงฉันทำ
แต่เท่าที่ดูๆและสังเกตตัวเองก็เพราะว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาฉันก็ได้ตัดชุดค่อนข้างที่จะเยอะเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะและในครั้งนี้มันเป็นวันเกิดวันสำคัญของฉันฉันจะไม่ทำฉันก็ยังไงอยู่กระไรอยู่ฉันก็เลยต้องทำนะคะทุกคนและทั้งสองลุคที่ทำในครั้งนี้ก็ดูดีเลยทีเดียว
สำหรับลุคผู้ชายก็ดูดีก็ไม่มีทิฏฐิอะไรมากนะทุกคนเราก็จะมาพูดกันในส่วนของลุคผู้หญิงเนาะลุคผู้หญิงเจรู้สึกว่าชุดเนี้ยเจชื่นชอบมากและเจรักมากเลยในบรรดาที่เจทำชุดมาทั้งหมดตลอดระยะเวลา 5 ปีจนจะเข้าปีที่ 6 ปีเนี้ยทุกคน เหตุผลที่ชอบหนึ่งเลยใช้สีชมพูเพราะว่าสีชมพูเจไม่เคยใช้ทำชุดมาก่อน 2 เทคนิคที่เจใช้ทำชุดเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนไม่เห็นและทุกคนไม่รู้ ซึ่งเจได้ค้นพบกับชุดนี้แล้ว เจรู้สึกว่าเออเฮ้ยทำแล้วมัน work ว่ะเดี๋ยวก็จะเอาไปใช้ในชุดในอนาคต และอย่างที่ 3 ชุดของ JJ ที่ JJ ทำและเป็น signature ของ JJ ก็คือต้องโป๊ถ้าไม่โป๊ฉันไม่ใส่ ซึ่งชุดนี้ก็ตีโจทย์แตกเพราะว่าโป๊แบบสะใจมากฉันชอบมากจริงๆ และทั้งหมดทั้งมวลในครั้งนี้มันก็อาจจะไม่ปังหรือไม่บุ้มบ้ามสำหรับบางคนเนาะแต่สำหรับเจเจรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจของเจมาก เพราะเจทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ลงทุนเอ่ยลงแรงกายลงแรงใจเอ่ยออกมาขนาดนี้ก็รู้สึกปลื้มปริ่มที่ตัวเองทำได้ขนาดนี้นะจ๊ะ วันเกิดในปีนี้เจก็ขอให้ทุกคนอยู่กับเจไปนานๆ ติดตามผลงานของเจไปเรื่อยๆนะจ๊ะ และขอให้ทุกคนร่ำรวยไม่เจ็บไข้ได้ป่วยสมหวังดังปรารถนาทุกคนนะครับ วันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย